สวัสดีครับ
พอใจหรือยัง
พอใจมาก
สวัสดีด้อมเบบีด้อมโพก้าด้วยนะคะ
ก็ ขอบคุณมากๆนะครับพี่รัดเกล้าครับที่
งงเลยน้องงงครับ
ขอบคุณมาก
ก็แล้วที่แบบติดต่อพี่ตรงมาเพราะว่าออฟเคยทำงานกับพี่ตรงด้วย
ใช่เคยเจอกับพี่ตรงเหน่งที่สาวออฟฟิศ2,000
ค่ะ
ปีครับ
สาวออฟฟิศ 2,000 ปี
ครับ
ถ้าใครไม่เคยดูไปย้อนดูได้นะคะเพราะว่า
นี่
ปะปีเป็นเล่นเป็นบอส แล้วเราเป็นใช่เป็น
เฮ้ยเรียกว่าปะปีด้วย
ใช่
บอสของเราใช่
เจ้าก็เล่นไม่ใช่เหรอ
ผมก็เล่นนะครับ
ใช่เป็นนักสืบ
โอ้ยโอ้
อ๋อ จำได้ด้วย
จำได้ค่ะ
อ่ะรู้จักไหม
รู้จักไหม
ก็เคยเห็นไงกันเคยเห็นในทีวีเลย
ไหนไหน
โอ้
แต่ว่ากันรู้ว่าแบบพี่องเหน่งเล่นเล่นเก่งมากๆแล้วแบบเราเคยได้ยินเสียง
เล่นเก่งมาก ไง ไอ้บ้าแล้วตอนมา blocking นะ
ไม่ใช่เคยเจอแบบดูตามละครเวทีอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
อ๋อโอเค แล้วรู้ไหมว่าเสียงพี่ตรงไม่ได้อยู่แค่ในทีวีเท่านั้นนะ
ใช่
ครับ
มีเสียงแต่ไม่เห็นหน้าบางทีก็เป็นเสียงพี่ตรงนะ
เยอะอันนี้เยอะอันนี้
ที่ไหน
ตามป่ามาตาม
เยอะ
อ่ะ
ป่า
มีใคร
ลองเดา
เขา
รู้ไหม
มีใครรู้ไหม
มีใครรู้บ้างว่าได้
BTS
BTS
BTS เป็นเสียงยังไงนะครับพี่ตรง
สถานีอะไรอยากฟังสถานีอะไรคะ
นี่
โอ้ย
อุ้ย
ผม
โอเคโอเคโอเคพี่พูดเอง
โอเค
ว้าว
สถานีต่อไปเบลูก้า Next station Beluga
ก็คือเนี่ยกำลังจับห่วงอยู่พอถึงสถานีวิโอก้าก็คือปล่อยแล้วก็เดินออกเลย
แต่ละคนดูเป็นสถานีอะไรบ้างครับสมมติอ่ะปึ้งเห็นหน้าออฟจุมพล
พูดจริงเหรอ อย่าเลย
ผมอยากเป็นทองหล่ออ่ะ
มันจะแรงไปนะเพื่อน ปกตินี่เรากลับปุณวิถีนะจะมาทองลงทองหล่อ
อ๋อโอเค
ครับผมก็ขอบคุณพี่ตรงมากๆอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ทุกคนก็
ขอบคุณมากๆครับ
ดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆที่วันหนึ่งได้แบบมายืนอยู่ด้วยกันบนเวที
ใช่ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสแบบได้
ใช่
เล่นละครเวทีแบบถึงจะเป็นช่วงสั้นๆกับพี่ตรงสุดยอดมากๆครับ
พี่ต้องบอกว่าตอนซ้อมน้องๆทั้ง4คนไว้กับทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ดูแลน้องๆอย่างดีมาตลอด แล้วก็หวังว่าจะตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณ
เย้
เย้
มากค่ะ
ขอเสียงให้พี่ตรงเหน่งรัดเกล้าอมฤตหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Love you love you I love you.